สวัสดีครับแม่ย่าพารวย ฮานอย VIP ครับประจำวันพฤหัส ที่ 5 เดือน 5 ครับ วันนี้ก็แม่ย่าก็ ป่วย เพิ่งไปหาหมอมาครับก็เลย กลับมาทำ เลขทำเบอร์ให้ สีบ่หลายตัวครับเริ่มสีน้อยลงน้อยลง เพื่อความแม่นยำขึ้นครับ มาเบิ่งว่าแม่ย่าได้ เลขอิหยังมาฝากกันมื้อนี้ เพิ่นก็ชี้เป้าเกือบเบิดเลย เลขอิหยัง
เลข 5กับเลข 2
52บ่ อ๋อ สีหลายตัวครับมื้อนี้
อืม
อันนี้เขียนให้เบิ่งนะครับ 52 8 โตแม่เอ้ย
Yeah.
มี20ครับ61 62 53 78 98 28 93ครับ เลขวิ่งเพิ่นก็มี2กับ5ครับ VIP เมื่อคืนนี้ก็เข้าเบิด2ครับเลขวิ่ง เข้าทั้งเลข เกณฑ์นำโอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวย โชคดีสุขผู้ทุกคนสวัสดีครับ